One News ตรงไปตรงมา
เกษตรกรและชาวบ้านในตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกว่า 50 คน ก้มหน้าก้มตาอยู่กับสมาร์ทโฟนคู่ใจ เพื่อเรียนรู้การเล่นอินเทอร์เน็ตจากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถต่อยอดการจำหน่ายสินค้า ผลผลิตทางการเกษตรของตนเองด้วยความตื่นเต้น โดยมีเจ้าหน้าที่ dtac เน็ตอาสาคอยให้ความรู้อย่างใกล้ชิด ภายในวิสาหกิจชุมชน สวนลุงไสวศรียา จังหวัดนครนายก กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการ อินเทอร์เน็ตเปลี่ยนชีวิต โดยบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ dtac ร่วมกับมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกัน สำนึกรักบ้านเกิด ที่เล็งเห็นว่าประชาชนของไทยในทุกพื้นที่ ควรได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างเท่าเทียมกัน และสามารถใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตทำการค้าขายในสังคมออนไลน์ ได้อย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด
เราคิดว่าอินเทอร์เน็ต บนมือถือน่าจะ ทำให้ ชาวบ้านในชนบทนะครับใน จังหวัดต่างๆสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก้าวต่อไปของเราก็คือ เชื่อมโยงกับคนไทยในต่างประเทศครับ นะครับที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถจะ นำสินค้าจากบ้านเกิดของตัวเองครับหรือการบริการการท่องเที่ยวอะไรก็ได้ทั้งหมด นะครับผ่านเข้าไป ใช้เป็นประโยชน์เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองครับผม
ขณะที่ชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้รับประโยชน์อย่างมากมาย จากการเรียนรู้การใช้งานอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะแอปพลิเคชัน Farmer Info ที่สามารถนำไปประยุกต์กับการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
ก็มีวิธีปลูกต้นไม้ปลูกเกษตรนะป้าทำสวนเกษตร ก็มีวิธีบอกใน โทรศัพท์นี่นะ จะมีสามารถเปิดดูได้เลยนะคือ วิธีปอกทุเรียนก็รู้หลายอย่างนะ
ค่ะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านคือถ้าเรามีสินค้าสักอย่างหนึ่งในสวนเราหรือว่าเราทำธุรกิจอะไรสามารถเอาไปลงในนั้นที่ว่าจะออกไปให้ลูกค้ารู้ข้างนอกได้นะคะคือให้การสื่อสารมันเร็วขึ้นก็จะขายได้ดีกว่า
โครงการอินเทอร์เน็ตเปลี่ยนชีวิตตั้งเป้าหมายให้วิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศที่มีกว่า 20,000 แห่ง สามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตได้ถึง50%ภายในปี 2560 และวางแผนจะลงพื้นที่ไปสอนวิสาหกิจชุมชนให้ครบ 200 แห่งภายในสิ้นปี 2558
One News ตรงไปตรงมา